สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ เราก็จะพาไปเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเก็บผักกันนะคะ ไม่รู้วันนี้จะได้ผักอะไรเนาะ เราเดินชมวิวกันนะคะทุกคน ตอนนี้เรา ยืนอยู่บนสะพานนะคะ ยืนอยู่บนสะพาน อากาศดีดีค่ะวันนี้ 16 องศานะคะ อากาศค่อนข้างดี มีหมู่บ้าน ค่ะเดินรับชม บรรยากาศชมธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันค่ะทุกคน ไปพร้อมกันเลย ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เสียงนกร้องเนาะ ให้ฟังเสียงธรรมชาติ ธรรมชาติล้วนๆ สวัสดีครับก่อนลูก ไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยว ไปเที่ยว หาเดินเล่น เราชอบนะคะ ชอบธรรมชาติ พอเวลาทำงานบ้านเสร็จเนี่ย ก็จะชอบออกไปเดินเล่นกันนะคะ น้อยชอบนะคะ นิกมากันลูกค้อมค้อม ไป เราเดินเล่นกันเลยค่ะทุกคน โอ้นะคะ ผักยอดนี้งามงามค่ะ ตอนนี้ผักออกหลายชนิดนะคะ แต่เราไม่เก็บที่มันอยู่ข้างทางเนาะ เพราะว่า แถวนี้เขาจะพาหมามาเดินนะคะ เราก็จะเดินไปเก็บกันอยู่บนเขานู้นนะคะ ข้ามเขาลูกนู้นไปนะคะ ก็จะเดินเก็บกันตรงนู้น ผักเยอะ ปกติแล้วผักก็จะมีให้เราเก็บ เยอะนะคะ เสียงนกร้องค่ะทุกคน ชอบอากาศดีๆ ดูใครบางคนใช้ไม้เดิน อากาศดีๆค่ะ เดินเล่น ตอนนี้นะคะ เริ่ม เห็นไหมคะ เขาก็ เริ่มจะ ถอดยอดแล้วนะคะ ต้นไม้หลายชนิดเริ่มถอดยอดค่ะ เท่าที่เห็นนะคะก็จะมี ผักหลายชนิดที่ถอดยอดกันเยอะ รวมไปถึงสะเดาด้วยนะคะทุกคนแต่เขายังเล็กอยู่นะคะ เห็นไหมคะเขาก็ ถอดยอดออกมาแล้วค่ะ นี่เป็นเชอร์รี่ป่านะคะ ต้นสะเดา วันนี้รถเดินออกมาทางข้างหน้าหมู่บ้านนะคะทุกทีรถพาเดินออกไปข้างหลังหมู่บ้านวันนี้เป็นข้างหน้าหมู่บ้านเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีเยี่ยมค่ะ เห็นบรรยากาศอย่างนี้แหละเลยจะมาถ่ายให้พี่ๆ FC ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะเขาแตกยอด นะ กำลังแตก ผักหลายชนิดก็กำลังแตกกันนะคะ กำลังแตกยอด ใครบางคน <laughs> ชอบนะคะถ้าเข้าป่า นี่ดอกนี้ก็กำลังแตกค่ะทุกคน เห็นไหมคะนี่คือดอกล้วนๆเลย พอเวลาเข้าบานก็สวยๆนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่พอเวลาที่เข้าบานนะคะเขาจะมีกลิ่นด้วยนะคะ มีแต่ชนิดเดียวกันยาวไปยันนู่นเลยค่ะทุกคน ไปเดินกันต่อค่ะทุกคน เดินขึ้นเขากันค่ะทุกคน ตอนนี้ถึงกลางเขา ปีนเขานะคะ วันนี้ออกกำลังกายปีนเขา <laughs> หอบเลย หอบแหกๆเลย ตัวเล็กเก่งกว่าแม่เว้ย พอดีเลยได้เห็นวิวเนาะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ เฮ้ยเหนื่อย เนี่ยนะคะที่รถปีนขึ้นมา มันชันนะคะ ตรงที่รถเคยพามา เคยพาตัวเล็กมาเล่น หิมะตอนนู้นนะคะ ขึ้นต่อค่ะทุกคน ไป ใกล้สุดยอดแล้วค่ะ ใกล้สุดเขาแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้เขาก็ ออกดอกแล้วนะคะ โอ้ สุดยอด สุดยอด
Tisha.
ถึงแล้วค่ะ ถึงบนยอดสุดแล้ว โค้งตรงนี้แหละค่ะ ที่พากันมาเล่นหิมะตอนนั้น นี่เลยค่ะ อยู่บนยอดเขานะคะ บนเขา มองลงไปก็จะเป็นหมู่บ้านของเรา เหนื่อยไหมแม็กซี่ เหนื่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้แหละตรงที่เราจะ มาเก็บผักตรงนี้ทุกปีนะคะ มีแล้วด้วยค่ะทุกคน ฟันสิงโตนะคะ นี่ เราเจอแล้ว ฟันสิงโตเรา อย่างสวยนะคะ เห็นไหมคะ ผักสวยงามมาก กอเดียวก็น่าจะพอแล้วค่ะทุกคน คือเขากอใหญ่ นั้นดอกเริ่มบานแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงที่ดอกบาน ดอก นี้มีดอก มีรอยเก็บแล้วด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะนี่เขาจะมีรอยเก็บไม่รู้สัตว์มากินหรือว่าคนเก็บนะคะ ยอดงามงามค่ะ เดี๋ยว เราขอตัวเก็บก่อนนะคะทุกคน เก็บก่อน เก็บก่อน แล้วก็เอากอที่มันได้เนี่ยค่ะเนาะ เนี่ยนะคะ แต่เราจะเก็บแค่ตรงนี้นะคะ 2-3 กอนี้พอแล้วเนาะ ค่ะทุกคน ดูซิว่าจะได้รากเขาไหม เราอยากได้รากเขาไปต้มนะคะ ฟันสิงโต อย่างงาม ผักออกงามงามค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็มีผักให้เก็บหลายชนิดนะคะ แล้วก็กินผักลวก ลวกมั่งแกงอ่อมมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อร่อยดีนะคะ ช่วงนี้มีผักกินสบายใจ มีผักหลายอย่างนะคะ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยเด้อ พาเดินเล่นด้วยนะคะ พามาเก็บป่าเก็บผัก ไปกันต่อค่ะ นกค่ะนก มาเดินเล่น มาเดินเล่น ทำไมอยู่ตัวเดียว สิคุยกับนกนะคะ เคยเห็นไหมคะคนคุยกับนก ปี๊บ ไปก่อนนะบ๊ายบายปี๊บปี๊บ <laughs> คุยภาษานก ช่วงฤดูกาลนี้นะคะใบไม้ก็กำลังจะ ถอดยอดเนาะหลายชนิดนะคะอันนี้จะเป็น ดอกเชอรี่ป่านะคะทุกคนดอกเยอะๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เขาออกดอกแล้วค่ะ ดอกเชอรี่ป่า ที่เป็น เหมือนกับ ลูกเกาลัดนะคะ แต่อันนี้มันมีพิษเนาะอันนี้จะกินไม่ได้นะคะ เขาก็กำลังจะแตก เหมือนกัน เต็มต้นเลยค่ะอย่างเงี้ย กำลังสวยเลยเนาะ นะคะสวยค่ะ บรรยากาศดี ต้นเขาไม่สูงมากนะคะต้น ช่วงนี้บรรยากาศดี นี่แหละค่ะก็เลย พาตัวเล็กออกมาเดิน เล่นนะคะ เดินไปด้วยเก็บผักไปด้วย ก็ได้ อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งค่ะดีกว่าอยู่แต่ในบ้านนะคะก็ปรับเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ แล้วถ้าเราออกมาอย่างนี้นะคะเราก็จะ ได้รับอากาศที่แบบ สดชื่นนะคะ โอ้ผักชีล้อมงามงามตรงนี้ค่ะทุกคน เป็นคลองน้ำไหลนะคะ เพราะผักพวกผักชีล้อมเนี่ย เขาจะเกิดอยู่ตามตรงที่ มีน้ำชุ่มชื้น เดี๋ยวเราเก็บผักชีล้อมไปแกงอ่อมกันดีกว่า ยอดงามๆเนาะ ยอดงามๆแบบนี้เลย ผักชีล้อมนะคะ กินสดได้นะคะ แต่ว่าตัวลูกเองรู้ว่าเขาจะมีกลิ่นที่แรงเนาะ ก็ชอบเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ อร่อย แล้วก็แกงอ่อมอร่อยนะคะ กินกับ น้ำยาขนมจีนก็อร่อยอีกแบบค่ะ ช่วงนี้ผักเยอะก็เก็บไปอย่างละเล็กละน้อยนะคะ เก็บไปแค่พอกินเนาะ อย่างละเล็กน้อย แล้วพอเวลาเรากินผัก สบายท้องดีค่ะ ขับถ่ายง่ายเนาะ ขับถ่ายง่าย แล้วเป็นคนชอบกินผักด้วยค่ะทุกคน ผักอะไรไม่รู้ค่ะ ใครรู้บอกทีเด้อ เป็นผักชนิดใหม่ที่เราเพิ่งเจอครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ผักอะไร สวยสวยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นผักติ้วนะคะ เดี๋ยวลองเก็บผักติ้วไปด้วยเนาะ เผื่อได้ใส่ต้มปลา รสชาติเปรี้ยวๆ มีดอกด้วย ผักติ้ว ผักติ้ว ตรงนี้ยอดสวยงามมากเลยค่ะ มีแต่ยอดแบบ กำลังดีเลย ยอดงามงาม
Vier.
อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน พักยกนะคะ เดินมาพักยก ข้าวสาลีทุ่งนั้นอย่างงามเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ วันนี้พามาเดินเที่ยวป่าเนาะ ได้รับชมวิวและบรรยากาศดีๆ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ พบเจอกับรถได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ